เฮ้ยคุณ คุณเป็นใครอ่ะเข้ามาในรถผมได้ไง
คุณช่วยเงียบๆก่อนนะคะฉันขอร้อง
เอ่อมีอะไรหรือเปล่าครับ
ขอโทษนะครับ เห็นแฟนผมที่ใส่ชุดเจ้าสาวมาแถวนี้บ้างปะ
อ๋อไม่เห็นหรอครับ คุณกำลังจะแต่งงานเหรอครับ อย่างเงี้ยคุณก็ต้องดูแลแฟนของคุณไม่ให้หนีไปสิครับ
หนีเหรอ ผมยังไม่ได้บอกนะว่าแฟนผมหนีมา
เอ่อผมดูจากที่คุณวิ่งตามหาแฟนนะครับ
งั้นผมขอดูหลังรถหน่อยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณคุณ
คุณเป็นใครอ่ะ ออกห่างจากรถคันนี้เดี๋ยวนี้
ขอโทษนะครับ รถคันนี้มัน
รถคันนี้เป็นรถของสามีฉัน คุณมีอะไรหรือเปล่า หรือว่าคุณเป็นโจรจะมาปล้นฉัน
เอ้ยไม่ใช่นะครับ คือผมกำลังจะแต่งงาน แล้วทีนี้เจ้าสาวของผมเขาหนีมา
นั่นมันก็เรื่องของคุณ ถ้าคุณไม่ใช่โจรอ่ะ จะไปไหนก็ไป คุณมันขี้หด ทำไมไม่ต่อยมันไปสักที ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะเธอมาขอความช่วยเหลือแล้วก็ขึ้นรถเราไปเลย
ไล่มันออกไปเดี๋ยวนี้
ฉันขอร้องละค่ะอย่าให้ฉันออกไปจากรถเลย
ผมทำไม่ได้หรอกผู้ชายคนนั้นตามล่าตัวเธออยู่เลย
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าผู้ชายคนนั้นน่ะมันเลว คุณรู้จักผู้หญิงคนนี้ดีพอแล้วเหรอ
แต่เขาเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวนะ
ไล่มันออกไป ไม่งั้นฉันไปเอง
ช่วยลงจากรถผมด้วยนะครับ คุณเดี๋ยวคุณมาแอบในนี้ก่อน
คุณไม่ต้องช่วยฉันก็ได้นะคะถ้าคุณจะเดือดร้อน
คุณขึ้นไปเถอะครับขอแค่คุณออกจากตรงนี้ให้ได้ก่อนเร็ว คุณเดี๋ยวคุณเข้ามาในนี้ก่อน นี่
แต่ทำแบบนี้เดี๋ยวแฟนคุณก็จับได้หรอกค่ะ
ยังไงผมก็ต้องบอกเขาอะเรื่องของคุณ
อย่านะคะคุณไม่งั้นฉันโดนแจ้งข้อหาบุกรุกแน่เลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณไปรอผมบนห้องก่อนนะไปเร็ว
ได้ค่ะ
มึงเข้ามาในบ้านกูได้ไงอ่ะ
มึงเอาเมียกูไว้ไหน
พวกฉันไล่เขาไปตั้งนานแล้วนะ
ใช่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่หรอก
งั้นพวกมึงพากูขึ้นไปบนห้องดิ ไป
ทำไมมันหนาวขนาดนี้วะ แล้วของมันอยู่ไหนวะ
บี เฮ้ย จะมาปล้นบ้านทำไมเป็นงี้วะ
พวกแกเล่นผิดคนละ
โอ้โห ไอ้พวกเลวอย่าบอกนะพวกมึงสองคนน่ะทำผู้หญิงคนเนี้ย
แกคิดว่าแกมีแผนอยู่คนเดียวเหรอ ลูกไม้ตื้นๆทำมาขอความช่วยเหลือ แล้วก็ปล้นบ้านฉันเนี่ยนะ ไม่เชยไปไหนหรอก
จะทำยังไงกับพวกมันสองตัวดีนะ
ทรมานมันให้น้อยที่สุดก็แล้วกัน
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเข้ามานะเว้ย
ไว้ชีวิตฉันเถอะ
บี บี
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ